ไหลไปอย่าให้น้อยหน้า ว่ายังไง เอาดิ คูณ65แล้วคูณ69แล้ว ไหลไปดิคูณ73แล้วนะทุกคนสวย10มา10 10ทำดีมาก10ทำดีมากเอาดิ โอ้โห โอ้โห3
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะ วันนี้นะเราก็อยู่ที่หน้าเกม Secret of Cleopatra อีกแล้วนะเพื่อนก็เอาทุนมา 3,000 บาทนะ วันนี้ เปิดมาที่ Cleo ทุน 3,000 เนี่ย เราจะเอายังไงก่อนดี จะซื้อหรือว่าจะปั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งเนาะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ เป็นครั้งแรกหรือว่าเพิ่งจะเคยเห็นช่องเราเป็นครั้งแรกนะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วย ส่วนเพื่อนที่ติดตามเราไว้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปกดซ้ำนะทุกคนแค่กดไลค์กดคอมเมนต์ให้เราก็พอเนาะ ไป ซื้อฟีเจอร์เกมมันเท่าไหร่ดีวะ ถ้า bet 20นะคะ มันก็จะอยู่ที่ 1,500 นะคะ เรามี 3,000 ไป 1,500 นี่แหละมา เดี๋ยวไปลุ้นอีก มันต้องมีลุ้นอีกนะ ก็คือหมุนไอ้วงล้อนะคะ หมุนเอาไอ้ตัวคูณเพิ่มนะทุกคน เดี๋ยวไป ลุ้นกันนะ มา นี่ไอ้ตรงนี้แหละ การหมุนตัวคูณนะคะ หมุนตัวคูณเพิ่ม เล่นพนันเพื่อเพิ่มตัวคูณนะ เล่นหรือไม่เล่น เล่นนะ เราต้องเล่นอยู่แล้ว เพราะว่าเราจะเอาตัวคูณนะเพื่อนๆ แล้วมันก็ตกดำ การพนันล้มเหลว ไป750 รอบนี้ถ้าซื้อ 1,500 เดี๋ยวมันจะแบบ ยังไงอยู่นะทุกคน เผื่อซื้อ 1,500 แล้วมันตกนะ ก็ซื้อ 750 แล้วกัน อย่างน้อยมันก็เหลืออยู่ 750 เผื่อมันตกอีก แล้วก็จะได้ซื้ออีกนะคะ เป็น 3 รอบนะเพื่อนๆ ไปเริ่ม เพื่อนๆจะแบบ ลุ้นหรือไม่ลุ้นก็ได้นะ ถ้าไม่กดหมุนเนี่ยก็กดเริ่มไปเลยนะ แต่ว่าตัวคูณมันจะน้อยนะคะ เป็นไงบอกแล้ว มา 750 บาทสุดท้ายนะเพื่อนๆ รอดไม่รอด ไปดูนะ เหลืออยู่ที่ 0.00 บาท ขอเถอะรอบนี้ เพราะว่าเราไม่เหลือแล้ว เอ้ย โอเค ชึบชึบชึบโอ้โห เฉียดฉิวมาก รอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้าย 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 โอ้โห มา โอเค ได้แล้วนะคะทุกคน เราได้การเพิ่มตัวคูณนะคะ 4 ได้ครั้ง เพิ่มครั้งละ 4 อ่ะ เห็นไหม ชึบสวย ไหลกันไปตัวคิวไหลกันไปยาวๆโอ้โหไม่ยาว นะคูณ13นะคะได้เท่าไหร่เอ่ย234บาท
เอ่ยนำนางฟังเสียงธนูเสียงดังเข้าหูยามลมพัด
ดวงตาดวงตาดวงตาไปวายมาวายมา โอ้โห ไหลแค่นี้เองนะเพื่อน ได้มา735นะคะ มา ว่ายังไง เจ้าแม่เจ้าแม่มาเองรอบนี้เจ้าแม่มาเองนะคะ เจ้าแม่มาเองเพื่อนๆโอ้โห88นะคะคูณ41ได้เท่าไหร่เอ่ย เจ้าแม่มาเองเลยรอบนี้นะคะ จ่ายไม่หนักนี่อายเขานะ เงินรางวัลเมกะ 3,600 โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดนะเพื่อน มาแล้วนะคะ 3,608 บาทนะคะเพื่อน ไปดีครับ มา ไหลไปอย่าให้น้อยหน้า ว่ายังไง เอาดิ คูณ65แล้วคูณ69แล้ว ไหลไปดิคูณ73แล้วนะคะทุกคน สวย10มา10 10ทำดีมาก10ทำดีมากเอาดิ โอ้โห โอ้โห37คูณ85นะคะเพื่อน เท่าไหร่รอบนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ 3,145 นะคะทุกคน โอ้โห หมดหรือยัง พึบ scatter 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 ไม่มานะคะ รอบสุดท้ายละ เงินรางวัลรวมนะคะ 7,722 บาทนะทุกคนคือตอนนี้นะเราได้กำไรมา 4,700 นะเพราะว่าเราเอาทุนมาที่ 3,000 เนาะก็ เดี๋ยวเราจะเลิกเล่นดีไหมเดี๋ยวเราจะเลิกเล่นนะคะทุกคนก็ถ้าได้กำไรแล้วนะก็ต้องเลิกเล่นนะอย่าโลภนะคะทุกคนนะไปถอนออกก่อนน่าจะเล่นต่อก็ทิ้งทุนไว้ก็พอนะคะไปถอนกำไรออกดีกว่าเนาะจากที่เหลือ 0.0 บาทเมื่อกี้นะตอนนี้ก็เจอกับคูณ 89 สวยๆเลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขออนุญาตไปถอนเงินก่อนละกัน ถ้าสนใจอยากมาลองเล่นนะ ก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเข้าไปได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้นะเพื่อนนะ ถ้าสนใจก็คลิกกันเข้าไปได้เลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย